หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวสุดคุ้มนี่เลยครับ Honda CR-V 2.0e 4 Wheel Drive ปี 15.17 ที่มาพร้อมความครบครันราคาสุดพิเศษนะครับผม ตัวล้อแม็กของเขาเนี่ยเดิมโรงงานขอบ 17 เลยนะครับ ได้ยาง Bridgestone สภาพยังแน่น โครงสร้างตัวถังเดิม รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอน เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะครับ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะห้องโดยสารกว้างๆนะครับผมนั่งสบายๆนะครับ มาพร้อมตัวจอนะครับ เป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วแบบนี้เลยนะครับ มีติดตั้งเพิ่มมาให้ เพิ่มความสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เป็นรถครอบครัว 5 ที่นั่งนะครับ พื้นที่ด้านหลังนะครับ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างแน่นแล้วก็กว้างขวางเลยนะครับผม ราคาเพียง 495,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆแค่ 9,000 ต้นๆ เท่านั้นครับ เพิ่มนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีเต็มนะครับ ใครสนใจรถคุณภาพแบบนี้ชมคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องบอยรถครอบครัวมือ 2 คุณภาพนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับรถเข้าใหม่ครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลย นี่คือ Honda CR-V 2.0e 4 Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ รถปี 2015 จดทะเบียนปี 2017 นะเป็นรถครอบครัว 5 ที่นั่งนะครับผม คันนี้นะเหมาะสำหรับทุกไลฟ์สไตล์เลย ไม่ว่าจะเดินทางไกลนะครับ หรือว่าขับในเมืองก็ตอบโจทย์นะครับผม ราคาเพียง 495,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,000 ต้นๆ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับรอบคันกันอย่างละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะฮะ กระจังหน้านะครับเป็นสีดำตัดโครเมียมแบบนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตออกตัวก่อนรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวอยู่ในขั้นตอนรอเอาไปล้างแล้วก็รอปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวรถมาในตัวรถสีขาวนะครับ สีเดิมโรงงานนะฮะยังดูเหมือนใหม่แบบนี้เลยนะครับผม ไฟหน้าสภาพใสๆเลยนะครับผมนี่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมสภาพสวยใสสมบูรณ์นะครับกันชนด้านหน้าไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนเข้ามานะครับผมผิวพรรณเหลี่ยมสันต่างๆ คมๆสวยๆฝากระโปรงเส้นสายต่างๆ ยังคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถัดมามาดูในส่วนของด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างนะเป็น SUV นะสไตล์ยกสูงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผิวพรรณด้านข้างเหลี่ยมสันต่างๆ คมๆสวยๆซุ้มล้อตกแต่งแบบสไตล์ SUV นะครับส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับได้ยางของ Bridgestone ปี 2021 นะครับดอกยางยังเหลืออยู่นะครับสภาพยังเยี่ยมนะครับรถคันนี้รับประกันได้เลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอน โครงสร้างรถนะครับทุกอย่างเดิมนะครับถ้าสังเกตดีๆนะรถคันนี้เนี่ยจะมีรอยฝุ่นนะไปบ้างนะก็อย่างที่บอกรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอยู่ในขั้นตอนรอปรับสภาพอยู่นะฮะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อย มือจับโครเมียมแบบนี้กุญแจ keyless เอากุญแจพกไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถโดยการที่แตะปุ่มนี้ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรายละเอียดภายในกันนะครับ สำหรับภายในนะผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้เราถอดเบาะไปปรับสภาพให้ใหม่หมดนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รถที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมนะครับเบาะตอนนี้เราถอดไปปรับสภาพให้อยู่นะครับผมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกลับมาเนี่ยมันกริบขึ้นแน่นอนนะครับห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางใช้ได้เลยนะครับผมสภาพสวยกริบนะครับผมมารับประกันนะครับดูตัวแผงประตูเดิมนะครับไม่มีรอยช้ำนะครับผมนะครับรอยอาร์คต่างๆเดิมโรงงานอยู่ครบที่วางแขนวัสดุบุนุ่มต่างๆสภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อย ซอกเดิมน็อตเดิมนะฮะไม่มีแกะไม่มีขยับประตูไม่เคยแกะซ่อมทำสีแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับผมมีในส่วนของ Econ Mode ให้ได้ใช้งานนะครับเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับผมภายในบอกได้เลยว่ากริปมากๆรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะอันนี้คือติดตั้งเพิ่มมาใหม่นะฮะใช้งานง่ายตอบโจทย์นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ นะครับแล้วก็พวงมาลัยสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับผมสามารถ ปรับนะครับในส่วนของเครื่องเสียงที่ซ้ายมือได้แล้วก็ขวามือเนี่ยเขาจะมีในส่วนของ cruise control ให้นะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆของพวงมาลัยสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับผมคันนี้ก็ ออกแบบมานะเน้นการใช้แบบครอบครัวสบายใจได้เลยนะฟังก์ชันเนี่ยครบครันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกระบบปรับอากาศอัตโนมัติต่างๆนะครับเนี่ยครับได้แอร์อัตโนมัติแล้วก็มีจอตรงนี้ให้อีกนะครับจอขนาด 10 นิ้วที่มีให้อยู่แล้วนะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มี power outlet 1 จุดนะฮะห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางนะนี่ครับนี่ตอนนี้รถอยู่ในขั้นตอนปรับสภาพอยู่นะนี่โครงสร้างตัวเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะสติกเกอร์เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตประตูคมๆสวยๆไม่เคยแกะซ่อมทำทรงทำสีใดๆสีขาวเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงประตู ฝั่ง ด้านหลังซ้ายด้านหลังขวานะครับสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับนี่ตะเข็บซีลซิลิโคนเดิม รถรับประกันโครงสร้างนะครับไม่เคยแกะซ่อมทำทรงทำสีซ่อมประตูใดๆนะครับเป็นอาร์ตตรงประตูอยู่ครบ นะครับมีแอร์ตรงช่องแถว2ให้เรียบร้อยนะครับผมคนนั่งแถว2ไม่ต้องกลัวว่าแอร์จะมาไม่ถึงนะมีแอร์ให้ทุกตำแหน่งนะครับผมครบทุกตำแหน่งก็อย่างที่แจ้งไปนะคันนี้ก็เป็นรถครอบครัว5ที่นั่งตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้รถครอบครัวที่ขับในเมืองก็ได้เดินทางไกลก็ดีนะฮะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับผม นะครับด้านท้ายเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านท้ายไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับผมไฟเบรกต่างๆอยู่ในสภาพสวยใสสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าว นะนี่ครับไฟเบรกสภาพสวยมีที่ปัดน้ำฝนกระจกไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3เสาอากาศนะครับเป็นแบบครีบฉลามเพดานตัวรถสะอาดสะอ้านแบบนี้สีเดิมโรงงานนะครับท้ายไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม เดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูกันนะครับผม นี่ครับ สำหรับที่เก็บสัมภาระนะเป็นรถครอบครัวที่นั่งพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันก็เลยกว้างๆแบบนี้เก็บสัมภาระได้กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างตัวรถน็อตฝาท้ายเดิม ไม่มีรอยขันนะครับผมฝาท้ายไม่เคยแกะซ่อมทำทรงทำสีใดๆนะห้องโดยสารกว้างๆนะตอบโจทย์มากครับสำหรับคันนี้ที่จะเป็นรถครอบครัวสักคันหนึ่งจะไปเดินทางไกลก็ได้เดินทางในเมืองก็ดีนะครับผม sizing ขนาดกระทัดรัดนะครับผม นะครับเส้นสายฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะฮะคมสวยชัดเช่นเดียวกันไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มมาหรือว่าแกะประตูนำไปซ่อมทำทรงทำสีใดๆนะครับผมเดี๋ยวเช็คในส่วนของแผงประตูด้านหลังซ้ายฝั่งนี้นะครับนี่ สภาพสวยนะแผงประตูเดิมไม่มีช้ำที่วางของวัสดุบุนุ่มต่างๆสภาพสวยนะครับซีลซิลิโคนเดิม ซอกประตูเดิมนะฮะน็อตตรงประตูไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะประตูไม่เคยถอดซ่อมนะครับผมสำหรับด้านหลังซ้ายฝั่งนี้นะครับผม ในส่วนของแผงประตูหน้าซ้ายเช่นเดียวกันนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับวัสดุหนังบุนุ่มตะเข็บเดินได้ต่างๆครบถ้วนรอยอาร์คประตูเดิมอยู่ครบนะครับซีลซิลิโคนตรง แนวตรงสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านแก้มเดิมเช่นเดียวกันนะครับน็อตประตูไม่มีแกะไม่มีขยับนี่ครับมาร์คสีแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับนี่สังเกตปั๊มเดิมโรงงานหัวน็อตคมๆสวยๆแล้วก็แผ่นเพจเดิมนะครับนี่จะมีเลขตัวแชสซีแล้วก็เลขเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับตรงกับเล่มแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็ส่วนเบาะนะอย่างที่บอกไปถอดเบาะไปปรับสภาพอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเตรียมรถให้พร้อมใช้นะครับตรวจสอบตรวจเช็คทุกอย่างอย่างละเอียดเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาครับมาเปิดห้องเครื่องดูบ้างนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับสภาพห้องเครื่องยังแน่นอยู่นะครับผมไม่มีรอยซ่อมหรือว่ารอยแกะใดๆนะครับผ่านการตรวจสอบจากทีมช่างมืออาชีพของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับประสบการณ์นะครับมากกว่า 23 ปีนะครับผมโช้คเดิม นะสปอร์ตอาร์ตเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีไขไม่มีแกะไม่เคยแกะซ่อมทำสีนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานสติกเกอร์เดิมแบบนี้หน้าสนิทเรียบเนียนรอยอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับแล้วก็สติกเกอร์มอกไม่มีรอยพ่นสีทับใดๆมานะครับผมน็อตเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับฝากระโปรงเดิมไม่เคยถูกแกะทำสีนะครับน็อตเดิมเช่นเดียวกัน เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบรถไม่ได้มีการโหลดเตี้ยหรือว่าไปแกะซ่อมใดๆมานะครับผมในส่วนของคานด้านหน้าเนี่ยสปอนเม็ดอาร์ตนะฮะเรียงตัวครบๆสวยๆแบบนี้แล้วก็น็อตแต่ละจุดไม่มีขันไม่มีแกะไม่มีขยับหรือว่ารอยเยิ้มจากการทำสีใดๆนะครับห้องเครื่องสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผ่านการตรวจสอบตรวจเช็คจากทีมช่างมืออาชีพของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับใครสนใจ Honda CR-V 2.0e ขับ 4 คันนี้นะครับปี 15.17 นะอย่ารอช้านะครับเพราะราคา 495,000 บาทแล้วก็ฟรีดาวน์ ผ่อนเบาๆแค่เริ่มต้น 9,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับหายากมากครับแถมเรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศให้อีก 1 ปีนะครับผมสนใจสามารถติดต่อมาได้นะครับผมเบอร์โทร 0831318826 สามารถโทรมาได้แอดไลน์เข้ามาได้นะครับหรือเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับผมยินดีให้บริการนะครับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวรถมือสองคุณภาพดีแบบนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ